ก็สวัสดีทุกคนทุกท่าน ที่ผ่านทางมาด้วยนะครับกับผมอาร์มจากช่องเรียกสั้นๆว่าอาร์มคุง วันนี้เราอยู่กันในเกม Elyon กับอาชีพนักธนูอาชีพที่คนเล่นเยอะที่สุด เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า archer แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำการ Build item การ Build mana การ Build Rune การ rotate skill และก่อนอื่นผมก็ต้องขออธิบายข้อดีข้อเสียของสายนี้ก่อนนะครับ ข้อดีของสายนี้คือแรง แรงมาก แรงสุดๆ ส่วนข้อเสีย ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยง mana และการเลี้ยง DPS ที่จะเป็นการเลี้ยงที่ถือว่ายากพอสมควร รวมถึง skill point ที่เราเคยได้รับจาก Scholar จะไม่มี อีกต่อไป เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ได้อัพมา และผมเอา Scholar ไปอัพเป็น option เสริมอย่างอื่น นั่นมันเลยทำให้ผมสามารถรีด DPS ได้แรงยิ่งขึ้น ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าทุกท่านสามารถยอมรับข้อดีและข้อเสียในส่วนนี้ได้ เราก็ไปดูกันเลยครับผมว่าผม build item ประมาณไหน โอเค ไปเลย go ลำดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ skill skill ที่ผมใช้หลักๆ นั่นก็คือ skill แรกเลยครับ เป็น skill Distortion ผมปรับเป็น skill นี้ ผมปรับเป็นตัวนี้ ในส่วน skill ถัดมาก็คือ Hurricane Leap ซึ่งผมไม่ได้ปรับอะไร ผมไม่ค่อยได้ยุ่งกับอันนี้มาก เพราะว่า skill point แต้ม skill point ของผมไม่พอ ในส่วนต่อมา Arrow Rain ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ปรับเป็น skill ตัวนี้ ระดับสีม่วง และในส่วนต่อมาก็คือ buff skill เลข4ของผมก็จะเป็น buff อันเนี้ยคงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ก็น่าจะปรับเหมือนๆกันอยู่แล้ว ในส่วนต่อมาคือ skill Red Fire ทุกคนก็น่าจะปรับเหมือนๆกันหมดก็คือ Portal Red Fire ในส่วนต่อมา คือ skill Cyclone ผมก็มองว่าทุกคนน่าจะปรับเหมือนๆกันหมดอยู่แล้ว และใน skill ต่อมาก็คือ skill ทอร์นาโด ผมไม่รู้นะว่าทุกท่านปรับอันไหนหรือว่าไม่ได้ปรับเลย แต่ส่วนตัวผมจะปรับ Mighty Tornado ในส่วนต่อมาคือ Grey Dash อันเนี้ยทุกคนปรับเหมือนกันหมดแหละ ผมเชื่ออย่างนั้น ก็คือปรับเป็น skill ตัวนี้ใช้ stamina และในส่วนต่อมา ก็คือจะเป็น skill Shock Arrow โอ้ย ผมเพิ่งลากลงไป ผมจะปรับเป็น Idle Shock Arrow อ๋อ ผมลืมบอกไป เมื่อผมปรับเป็น Idle Shock Arrow Damage ความเสียหายของผมจะเพิ่มขึ้นอีก 20% สรุปง่ายๆสั้นๆ แล้วก็ skill Destruction เมื่อผมปรับเป็นอันนี้แล้วหลังใช้งานมันจะเพิ่มพลังโจมตี 30% ของ skill เราทั้งหมด ย้ำนะว่าเป็นของ skill ทั้งหมด หลักๆผมก็จะปรับ skill ประมาณนี้ ในส่วนต่อมาก็คือเรื่องการ build rune ผมก็จะบิวสีแดงประมาณนี้ สีส้มประมาณนี้ สีเหลืองก็จะประมาณนี้ สีเขียวก็ประมาณนี้เลยครับผม สีฟ้าประมาณนี้ สีม่วงประมาณนี้ และในส่วนต่อมาก็คือเรื่องการ build item ต่างๆ ก็คือของผมจะ build เป็น Sharp ทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็ Legacy 2 ชิ้น หลักๆที่ผมมองว่าสำคัญเลยนั่นก็คือเสื้อกับกางเกง จริงๆท่านสามารถ build อันไหนก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็น Sharp ไม่จำเป็นต้องเป็น Legacy และก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไซโคน เอ้ย อะไรอะไคลิง โอ้ย ขอแค่มีNatural Energy Recover ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเอาไว้สำหรับการเพิ่มค่า Energy ในตอนที่เราโจมตี ซึ่งของผมก็มีอยู่ 2 อัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ หมวก ผมก็อยากให้เป็นหมวกที่เป็น Break Talk เพราะว่ามันจะเพิ่ม Energy เมื่อมันติด Critical ซึ่งสายเนี้ยผมต้องบอกว่ามานาเลี้ยงยากมาก แต่ถามว่า ถ้าหากว่าผมใส่เซต Sharp แบบเนี้ย ผมสามารถเลี้ยงได้ไหม ผมบอกเลยว่าได้ แต่ก็ต้องเล่นเก่งพอสมควร และในส่วนต่อมาคือ Mana Awakening ซึ่งผมก็จะบิวตามนี้เลยครับ จะเห็นเลยว่าผมไม่ได้อัพ Ultimate หลักๆก็คืออัพตามนี้เลย ตามผมได้เลย ผมขี้เกียจอ่าน เพราะมันออกเสียงยากมาก ที่ผมขี้เกียจอ่านนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือผมทำมาเนี่ยหลายคลิปแล้ว สุดท้ายผมก็ต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง แล้วก็ถ่ายใหม่ ตัดทิ้ง แล้วถ่ายใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลา ในลำดับต่อไปก็คือจะเป็นในด้านของการ rotate skill เรามาดูกันเลย และวิธีการ rotate skill ของผม อันดับแรก step แรกของผมนะ ก็จะเป็นการเปิด buff ทั้ง 3 นั่นก็คือ 1 Tornado 2 Wind Force 3 skill เลข 4 ซึ่งผมก็ขี้เกียจอ่านเหมือนกัน โอเค และหลังจากนั้น step ที่ 2 ของผมก็จะเป็นการพุ่งเข้าบอส และหลังจากนั้นผมก็จะใช้ Destruction แล้วก็เกแดดเข้า จากนั้นก็ตามด้วย skill คลิกขวา แล้วผมก็ค่อย skill Cyclone แล้วตามด้วยเลสไฟ ดูช้าๆอีกรอบนะครับ ก็จะประมาณเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมรอ skill cooldown ก่อน โอเค 3 2 1 ก็คือปึ๊บ 4 R tab 4 2 1 คลิกซ้าย คลิกขวา E Q โอเค หลักๆก็จะมีประมาณเนี้ย แล้วเราก็มาดู full combo ของผมเลยดีกว่า ว่าหลังจากที่เราสามารถเปิด ได้แล้วเราจะเลี้ยง mana ยังไงให้มันเพียงพอ และเราจะต่อ skill แบบไหน โอเค เริ่มกันเลย ก็เหมือนเดิมครับผม R 4 Tab 2 1 คลิกซ้าย คลิกขวา E Q โอเค พอ mana จะหมดปุ๊บ ผมก็จะ ใช้คลิกซ้ายออกแล้วก็เข้าตามด้วยใช้ skill จะเห็นเลยว่าอันนี้ก็คือจะเป็นการต่อ skill ของผม อยากใช้ skill คลิกขวาทำไงโอเคคลิก โอเค แต่ สำหรับ step การไอเนี่ย สำหรับการต่อ skill จะไม่สามารถใช้ได้แค่เฉพาะ skill buff นี้เท่านั้น เพราะว่า ไอ้ดอกธนูของเราอ่ะ มันจะหมด มันเลยไม่สามารถใช้ buff ต่อได้ เนี่ย ไปค้างอะไรอีกเนี่ย อ๋อ เนี่ย ดอกธนูจะหมด ดอกธนูจะลดลงไปเหลือ2และหลังจากที่มันขึ้น5แล้วมันถึงจะสามารถใช้ได้ เนี่ย โอเค ซึ่งถ้าหากว่าจะใช้ก็คือเราต้องใช้ก่อนที่เราจะสไลด์ออก โอเคเนาะ หลักๆการ rotate ของผมมันก็จะมีประมาณนี้ และผมจะลองรีดแบบสุดๆให้ดู โอเค เริ่มเลย โอเค โอเคครับผม อ๋อ ผมน่าจะลืม สำหรับเซต item ที่ผมใช้ ใน เอ้ย ไม่ใช่ โอเค สำหรับ op สุ่มที่ผมใช้ในเซต item นี้หลักๆก็จะมีแต่เพิ่ม damage ทั้งนั้น ก็จะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูทีละอันเลยดีกว่า มา หลักๆก็จะมีประมาณนี้สำหรับการ Build ไอเทมในเซตนี้ของผมนะ แต่ก่อนที่จะจบคลิป ผมต้องขอพูดอะไรสักหน่อย สายเนี้ยทุกท่านจะเล่นได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ในตัวของท่านเอง อันเนี้ยผมก็แค่มาแนะนำเทคนิคการรีดของผมเล็กๆน้อยๆที่ผมพอรู้ที่ผมเคยทดลองมา และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านไม่มากก็น้อย และสุดท้ายนี้ผมก็ ต้องขอ ฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆ กับการเล่นแผงๆตามสไตล์ของผม ไม่ว่าจะอาชีพไหน ผมก็จะพยายามทำให้ เกรียนที่สุดอะ เอาง่ายๆ และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และขอบคุณที่ดูกันจนจบไว้เจอกันเมื่อมีโอกาส โอเค ขอบคุณครับ